โอ้ดูครับมาแล้วครับ พายุมาแล้วครับ ดูครับ ดูครับฝุ่นตลบเลยครับ นู่นครับ ลมมาแล้วครับ ดูครับเว้ย มาแหงไงวะ มาแหงไงวะ ดูครับ โอ้ย โอ้ยล้างบานล้างบาน โอ้ มา ฝุ่นเต็มเลย โว้ยแห้งไงวะ เว้ย เว้ยเว้ยเว้ย โอ้มาแรงครับ เฮ้ยลมยังอีกวะ โอ้ มาหลังบ้านครับโอ้ โคตรแรงเลย โอ้ โอ้ ครับครับ เฮ้ย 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 ดูครับ ตะกี้ผมหนีหลบทันนะครับต้นลำไยหักครับ แม่งเอ้ย ต้นลำไยหักอะ ลมมาแห้งจัง แม่งเอ้ยต้นลำไยหักไปโดนมีหันตลอดเนี่ย <laughs> นะ โอ้ เอ้ย นี่ครับตะกี้ผมหลบทันนะครับ <laughs> ต้นลำไยแม่งหักครับ ลมแรงมากครับเอาผมหลบต้น ต้นมะม่วงก่อนเลยต้นมะพร้าวก่อนด้วย ว้าว ว้าว ลมแม่งโคตรแรงครับ ดูครับ โอ้ ตะกี้ ออกมาจากใต้ต้นลำไยทันนะครับตะกี้เนี่ย ดูครับ ลมเข้าหลังบ้านครับมีต้นไม้แค่หลังบ้านผมครับ แรงครับ โอ้ จะตกก็ไม่ตกครับลมมาก่อนครับ เนี่ยครับ หลังบ้านนี่มันจะโล่งครับ <laughs> หลังบ้านนี่มันจะโล่งนะครับ ดูครับมันมาข้างหลังครับ แม่ง ดูครับตัวสัตว์ มาแล้วครับ เอ็งเอ้ยลงไปวะอย่ามาอยู่มอต้นมะพร้าวเด้อ โว้ย เว้ยสักกะซี่ มันมาหลังบ้านครับ มาตายอย่างงี้วะ โอ้ย เฮ้ย มาตายอย่างงี้วะ เว้ย ดูครับ เฮ้ยมาหาเด้ออย่ามาอยู่มา เอารถ เอารถไปเก็บนะ โอ้ยเอ้ยหมายวะ ดูครับ มาห้อยไปเลยห้อยไปเก็บเลย เดี๋ยวเก็บรถก่อนครับ แม่งโอ้ยเหี้ย โอ้ย ลมเลยวะ ไอ้พวกนั่งของแท้ครับ เอ้าจะว่าไปไหนนั่งหัว ดูครับกิ่งมะพร้าวครับ โอ้ ดูครับปิวมาหมดเลยวู้ ลมมาตายอย่างนี้วะ ว้าวหางปิวมาครับ
จุดประทัดเก๊กเอาประทัดจุดเก๊ก
บ่มี
ลูกผมส่งน้ำเดียววะ
เอามาแม่ เร็ว มีก็ว่ามา มันเอ้ย เอามาได้เลย โอ้ ลมแรงจริงครับแม่งเอ้ย มันโล่งครับหลังบ้านเนี่ย มาแล้วครับ เอ้าไม่ยังวะ เว้ย มา เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยสักกะซี
ไอ้อาจารย์ไปนอนแล้ว
ยังมาห้อยไปวุ่นอยู่หน้าบ้านวะ
เออ
สักกะซีนะเปิงเปิงแล้วนะ จะจุดประทัดไล่ก่อนครับ สักกะซีก็เปิงแล้วนะ
โอ้โหมันก็ว่าง